เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม เช้านี้อยู่ที่แปลงหญ้าของเรานะครับผม ที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม แปลงหญ้ารุ่นแรกๆ เลยนะครับผม ขยับมาตรงนี้แล้ว หญ้าบางไปไวมากเลยนะครับ แปลงนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะลุหมดแล้ว ไปก็ขยับเข้าแปลงนี้ครับผม ขยับเข้ามานี่แล้วขยับออกไปโน่นอีกนะครับผม จนกว่าจะวนเวียน ตัวนี้เขียวต่างกันเลยนะครับผม โดนปุ๋ยกับไม่โดนต่างกันเลยนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็โดนฝนมา เร่งขึ้นเขียวขึ้นเลยนะฮะ ข้างในก็เขียว อันนี้ไม่ได้ใส่ หญ้าโตแล้วก็เลยไม่ใส่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าเลยครับผม วันนี้ฟ้าครึ้มตก เมื่อคืนก็ตกอีก ไปกันครับผม ทางไหนต่ออีกหน่อยเนาะ มาต้นกล้วยต่อนะครับผม มีเขาให้ต้นกล้วยอยู่ข้างทางนะครับผม กล้วยก็งามดีเลยครับผม โอเค เนี่ยตัดครึ่งตัดใบด้วย โอ้ ครึ้มครึ้ม ปอกกับมือปอกดีๆ ไป เอาไปสักนิดก่อนนะครับผม เพิ่มเติมเนี่ย หมดนี่แหละครับนี่ มีน้ำว้าด้วย โอเค ครับ เสร็จเรียบร้อย เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามมาเก็บไปเรื่อยนะครับผม นู่นแหละ สองกอใหญ่อีก นี่ แล้วก็นู่น สองกอใหญ่ ป่ะ เหลืออีกก็สองโหลด กินผสมกันไป คละเคล้ากันไปครับ มาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้ว แบ่งไว้จะครึ่งเด้อ เอาของเก่าออกก่อน แล้วเอาของใหม่ นี่ไปเลย ให้เลย อาหารเช้าก่อน เดี๋ยวนี่ค่อยเติมไปตอนเที่ยงตอน ใบกล้วยด้วย บอกกินดีๆ อาหารเช้า แล้วลงต้นกล้วยเสร็จก็จัดไว้เลยนะครับ แล้วก็สุก เมื่อคืนก็มีฝน เป็นไรเนาะไก่เนาะ เคลียร์ก่อนฮะ มาครับผมรอบบ่าย เหมือนเดิมครับผม แปลงหญ้าเหมือนเดิม ต้องหากินสดทุกวันนะครับผม ตอนเย็น ฝนตกเมื่อคืนอีกแล้ว ลมอีกแล้ว หญ้ายืน เจอฝนเมื่อคืนลมอีกแล้ว เจาะตัดไปทั่วเลยทีนี้ ลม ฝนตกแล้วก็ลม ทับกันอย่างนี้ก็เสียของอีกเลย แล้วก็เหลืองอีก ทำไง ลม ว่าจะหยุด เติบไม่หยุด ฝนมีมาเรื่อยๆ อยู่ หญ้ามันสูงแล้วก็หนัก ลำต้นแล้วหนักก็รับน้ำไหวก็ล้ม อันนี้ล้มก็เจาะเข้าไป เกี่ยว เจาะเอาครับผม ก่อนที่มันจะเหลืองไปก่อน ก่อนที่ใบจะเหลืองก่อน เจาะเอาไป เจาะก่อน ล้มเป็นลาบเลย ลมลาบคลาบเลย นู่น คนเอารุ่น หญ้า <laughs> หญ้าขึ้นเยอะเหมือนกันเลย โอ้ ตัดก่อนรัดก่อนแล้วนี่ โอ้ ลมเป็นทางมาเลยนู่น เอ้ย ต้องเอาที่ลมก่อนแล้ว อีกไม่กี่วันก็คงจะหมดแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาดูที่ตัดก่อนขึ้นแล้วคือ โอ้ นี่ตัดก่อน ตัดก่อนก็ขึ้นก่อนแล้วครับผม หญ้าเนเปีย แดดไม่ได้แดดออกจะได้มาเอารุ่นเอาอะไรบ้าง แดดก็ไม่ออก แมลงกินตัวนี้ แมลงเต่าทองกินดีแท้ ใบ <coughs> โอเคครับผม ขึ้นรถไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดแต่งลำต้นนะที่เราเกี่ยวไว้สูงนะครับ ตัดให้เสมอ ฝนจะมาอีกไหมเนาะคืนนี้เนาะ <laughs> ตัดให้ราบก่อน แต่งตอหญ้าเรียบร้อย มือเรียบ ดินชุ่มตลอด กินได้ทุกชนิดเลยหญ้าอยู่ในนี้ <laughs> หญ้าอะไรจะแซมมาได้ กินได้หมดเลยเนี่ย เอาไปหมดเลยแหละ สำคัญมันล้มนี่แหละ จะเหลืองก่อน ทับกันอยู่ ก็มาเจาะเอาตรงนี้ นี่ไปแนวเดียวลูดไปเลยนู่น นู่น ทะลุนู่นเลย ไปแนวเดียวเลย เมื่อใบมันทับถมกันมันก็จะเหลืองนะครับ อับชื้น ไม่มีอากาศถ่ายเท ไปหาเชอรี่ก็อาบน้ำแช่เท้าอีก คืนนี้ โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับผม ลงหญ้าไว้ อาบน้ำแล้ว อาบอยู่นั่นเลยแหละเนาะ ล้างพื้นด้วย อาบน้ำให้ เปิดน้ำไปเลย อาบน้ำแช่เท้า ว้าว ฉี่ออกมาข้างนอกทำไม อาบน้ำตรงนี้แช่เท้าตรงนี้แล้วครับ ทำความสะอาดพื้นไปด้วย ถ้าเดินออกไปก็ติดดินติดโคลนอีกแหละ แช่กันตรงนี้เลย แช่อีกแล้วบริเวณนี้ ขอร้อง ขอร้อง ฉี่ให้เป็นที่เป็นทางเถอะ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ไป อาบน้ำตรงนี้แช่เท้าตรงนี้เลยครับ เดินออกมาก็เป็นดินโคลนอีก แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ถอยดิ ถอยมา จะขึ้นไปยัง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ